คุณผู้ชมคะตอนนี้เกมอยู่ที่ร้านจิตรลดาเบเกอรี่ค่ะ ซึ่งจะเห็นว่าตอนนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่เขากำลังทำขนมชนิดหนึ่งอยู่นะคะ หน้าตาเป็นแบบนี้เลยค่ะ ลูกกลมๆนะคะ หลายคนเดาไม่ออกว่าคืออะไรงั้นขอเฉลยเลยดีกว่านะคะ ขนมชนิดนี้เรียกกันว่าขนมโมจินมสดหอมอร่อยจริง ๆ เลยละค่ะ ซึ่งวิธีการทำเนี่ยไม่ยากอย่างที่คิดนะคะ วันนี้เจาะเคล็ดอาชีพเด็ดกับสสว ก็เลยจะชวนไปทำขนมชนิดนี้กันค่ะ และตอนนี้ค่ะเกมก็ยืนอยู่กับเจ้าของร้านจิตรดาเบเกอรี่เรียบร้อยแล้วนะคะยืนอยู่ข้างๆเกมแล้วนะคะ
ค่ะ
คุณจิตรดาละครจันทร์หรือว่าพี่สุค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ
วันนี้เนี่ยจะมาขอคำแนะนำพี่สุ
ค่ะ
ช่วยสอนเกมทำขนมโมจินมสดนิดนึงนะคะแต่ว่าปริมาณส่วนผสมต่างๆ
ค่ะ
วันนี้เนี่ยเราจะทำขนมโมจิสำหรับที่ออกมาในกี่กล่องคะ
ประมาณยี่สิบกล่องค่ะ
ยี่สิบ กล่องเลยนะคะ
ค่ะ
ก็เป็นปริมาณที่เรียกได้ว่าสามารถที่จะจำหน่ายได้เลย
ค่ะ
นะคะ องค์ประกอบหรือว่าส่วนประกอบของขนมโมจินมสดมีอะไรบ้างคะหลักๆ
ค่ะ ก็จะมีนมสดนะคะเออเป็นเป็นนมข้นนะคะ
นมข้นหวานนะคะ
ค่ะแล้วก็มีไข่
อ่านมข้นหวานหนึ่ง
แล้วก็เนยค่ะ
ค่ะ เนยนะคะ อันนี้เป็นเนยอะไรคะ
ค่ะเนยขาวค่ะ
เนยขาวใช่ไหมคะ
เนยขาวค่ะ
ซึ่งก็สามารถหาซื้อที่ร้านเบเกอรี่ได้ทั่วไป
ได้ค่ะ
อืมนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นก็จะมีในส่วนของการ
อันนี้โซดา
โซดาเหรอคะ
ค่ะโซดาก็จะเป็นผงโซดาค่ะ
ผง อืมปกติผง
ใส่เพื่อให้ฟูให้นุ่มเหมือนกับผงฟูค่ะ
แล้วก็ตัวนี้นี่ขวดหน้าตาเป็นคล้ายๆขวดยานิดนึงนะคะ
ค่ะ ค่ะจะเป็นกลิ่นกลิ่นมะลิค่ะ
อ๋อเป็น
ค่ะ กลิ่นสกัดจากธรรมชาติใช่ค่ะ
สารแต่งกลิ่นแต่ว่าเป็นแต่งกลิ่นธรรมชาตินะคะ
ค่ะ
เป็นวันนี้เราใช้กลิ่นมะลิ โอ้โห
ค่ะ
แล้วมีอะไรอีกคะ
กลิ่น แล้วก็มีน้ำ
น้ำเปล่า
น้ำเปล่านี่ค่ะ
น้ำเปล่าสะอาดต้ม
ค่ะ
ต้องผ่านการต้มเพื่อให้สะอาดด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็จะมีในส่วนของแป้ง
ค่ะ
แป้งตัวนี้นี่เป็นอะไรคะ
แป้งเป็นแป้งสาลี
อืม
เอ่อที่ทำเค้กอ่ะชิ้นที่ทำเค้กค่ะเขาจะเขียนว่าแป้งสาลีทำเค้กได้
อืม ส่วนส่วนอันนี้จะเป็นส่วนประกอบนะคะในการทำโมจิ
ค่ะ
แต่ว่าก็ยังมีอุปกรณ์ด้วยนะคะ
ค่ะ
อุปกรณ์ที่เราเห็นอยู่ก็จะมีตาชั่ง
ค่ะ
ใช่ไหมคะ แล้วมีอะไรอีกคะพี่สุ
ค่ะ ก็เป็นเครื่องนวดแป้ง
เครื่องนวดแป้งนะคะอยู่ด้านหลังนี้นะคะ
ถ้าเกิดเราทำค่ะ
จะเป็นเครื่องนวดแป้งสำหรับทำเบเกอรี่ขนาดใหญ่นิดนึง
ค่ะนี่ขนาดใหญ่ค่ะ
เพราะว่า ใช่ไหมคะแกไม่เคยเห็นตัวใหญ่ขนาดนี้
มันจะมีหลายไซส์ถ้าเกิดทำที่บ้านก็จะไซส์เล็กกว่านี้
อ๋อ อันนี้ก็คือจะเป็นส่วนประกอบในการที่จะทำตัวแป้ง
ใช่
ของขนมโมจิด้านนอก แต่ขนมโมจิขาดไม่ได้ต้องมีไส้ที่หอมหวานด้วยนี่เลยนะคะ
ไส้ค่ะ ค่ะ
หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ
อันนี้
ไส้ขนมโมจิเคยทานนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ทำจากอะไรบ้างคะ
ทำจากถั่วเขียวค่ะ
ก็จะมีส่วนประกอบถั่วเขียว
ถั่วเขียวกวน ก็ใส่น้ำตาลแค่นี้เอง
ค่ะอุปกรณ์มีเท่านี้แต่ว่าเดี๋ยวส่วนผสมวิธีการทำทำยังไงเดี๋ยวเราลงมือกันเลยดีกว่า
ค่ะ
นะคะขนมโมจินมสดกันเลยดีไหมคะ
ค่ะ
ค่ะเริ่มจากอะไรดีคะ
เดี๋ยวจะให้มือนวดแป้งมานวด
โอ้โหเป็นมือนวดแป้งมือหนึ่งของที่ร้านจิตรลดาเลยใช่ไหมคะ
สาธิตวิธีนวดนะคะ ใช่ค่ะ
<laughs> งั้นเรียนเชิญเลยค่ะเพราะว่าจะได้ให้พี่สุแนะนำได้สะดวกขึ้นด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เราจะเริ่มจากการใส่ส่วนผสมอันไหนดีคะพี่สุ
ต้องเป็นนมนมสดนี้ก่อนนะคะ
ค่ะนมสดเราจะใช้ปริมาณที่เท่าไหร่คะ
เอ่อประมาณสามกระป๋องค่ะ
สามกระป๋องนะคะ
จะใช้ยี่ห้อไหนก็ได้นะคะที่เราสามารถ
นี่เลยใส่ลงไปประมาณสามกระป๋องสำหรับนมข้นนะคะ
ค่ะตัวนี้ก็ ค่ะ
ใส่นมข้นลงไปเรียบร้อยแล้วนะคะองค์ประกอบเอาส่วนประกอบต่อไปเป็นอะไรคะ
ค่ะ เป็นไข่ค่ะไข่ใส่สี่ฟองค่ะ
ไข่ ไข่นี่คือใช้ทั้งไข่ขาวไข่แดงเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใส่ส่วนผสมลงไปเลยค่ะ
ก็ ใส่ลงไปได้เลยนะคะ
ค่ะ
หลังจากนั้นก็จะ มีส่วนของน้ำเหรอคะน้ำเปล่า
ค่ะห้าห้าช้อนโต๊ะค่ะ
น้ำเปล่าห้าช้อนโต๊ะนะคะ
ค่ะ
วันนี้เป็นกลิ่นมะลิ
ค่ะ
นะคะเราใช้ประมาณ
หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ
หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ผงโซดาอันนี้ใช้
หนึ่งช้อนหนึ่งช้อนชาค่ะ
หนึ่งช้อนหนึ่งช้อนชาอันนี้เป็นเป็นเป็นหนึ่งช้อนชาอยู่แล้วนะคะ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้
นี่เตรียมตีใส่เครื่องเลยค่ะ
ครบแล้วนะคะ
ค่ะ
โอ้รวดเร็วมากๆเลย
ค่ะ
นะคะตอนนี้ก็คือเอาเอ่อหม้อที่เรียกว่าเป็นหม้อหม้อกวนใช่ไหมคะไปใส่ในเครื่องตีได้เลย
ค่ะ ค่ะ นมกับเนยให้ให้เข้ากัน
นี่เลยให้เครื่องทำงานไปนะคะอันนี้เป็นขั้นตอนของการตีส่วนผสมใช่ไหมคะให้เข้ากันใช้เวลาสักกี่นาทีคะ
ค่ะ ให้เข้ากันก่อนค่ะ ประมาณห้านาทีได้
ห้านาทีอ๋อก็ไม่นานนะคะงั้นเดี๋ยวถ้าหากว่าเราตีส่วนผสมเสร็จแล้วถึงจะมาใส่แป้งทีหลังเหรอคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อ๋อทำไมถึงไม่ใส่แป้งไปพร้อมกันเลยล่ะคะพี่สุ
เดี๋ยวส่วนผสมของเราจะไม่เข้ากันค่ะ
อ๋อ
มัน ต้องตีให้เข้ากันก่อนแล้วเราค่อยนำแป้งลงอีกที
ค่ะ ค่ะ
หลังจากเข้ากันเสร็จแล้วเราก็เติมแป้งได้เลยค่ะ
อ๋อได้ได้เวลาแล้วส่วนประกอบต่างๆตีเข้ากันแล้วจะใส่แป้งสาลีลงไปแล้วนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ในส่วนของขั้นตอนการตีแป้งผสมกับส่วนประกอบต่างๆเนี่ยใช้เวลาประมาณสักเท่าไหร่คะ
สักสามนาทีน่าจะได้ค่ะ
ประมาณสามนาทีนะคะตอนนี้ได้แป้งที่มีส่วนผสมไข่เนยต่างๆเรียบร้อยแล้วนะคะก็นำมาเตรียมไว้เพราะว่าเดี๋ยวเราจะถึงขั้นตอนของการห่อแล้วใช่ไหมคะโอ้โห
ค่ะ ค่ะ
และตอนนี้นะคะเราก็ได้ในส่วนของไส้แล้วก็ส่วนของตัวแป้งขนมโมจิเรียบร้อยแล้ว ทีนี้ถึงขั้นตอนของการ
ห่อค่ะ
หางการห่อนะคะ
ค่ะ
เริ่มจาก เราปั้นก่อนใช่ไหมคะ
เตรียมไส้ค่ะ ปั้นให้กลมอย่างนี้
อ๋อ
แล้วก็
เอ่อมา
ก่อนที่จะจับแป้งตัวนี้เราต้องจับแป้งฝุ่นนิดนึงค่ะ เพื่อจะไม่ให้ติดมือ
อ๋อ มีเทคนิค
ค่ะ
แป้งนี่คือแป้งสาลีที่เราใช้ทำตัวตัวแป้งของโมจิเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แป้งแห้งๆ
แล้วก็เด็ดแป้งประมาณก้อนเล็กๆ
ก็คือตอนตอนที่จะทำแป้งห่อขนมโมจิเนี่ย
ค่ะ
ต้องทำให้แบนๆก่อนเป็นแบนๆกลมๆ
ใช่ค่ะ เรียงเรียงเศษฐานให้เต็มแล้วเราก็จะต้องจัดไปอบอีกทีหนึ่ง ค่ะ
อืม พี่สุคะแต่ว่าลูกไซส์ที่เราเห็นเนี่ยเกมเกมเคยเห็นโมจิที่อาจจะลูกใหญ่กว่านี้
ค่ะ
ก็คือเราก็ใช้แป้งเยอะหน่อยใช่ไหมคะแล้วก็อาจจะปั้นไส้เยอะหน่อย
ค่ะ ไส้ก็ต้องเยอะหน่อย แต่เวลาอบจะยากนิดหนึ่ง
นะคะ ยังไงคะยากยังไงคะ
เพราะว่าอาจจะสุกไม่เสมอกันไม่เท่ากัน ตัวนี้เราจะสุกเต็มที่แล้วมันก็จะเก็บได้นาน
อ๋อ นี่เลยตอนนี้เราก็ เรียงโมจิจนเต็มถาดแล้วนะคะที่พี่สุบอกว่าจะต้องมีระยะห่างกันนี่เพราะอะไรคะ
เพราะจะได้อบความร้อนจะได้อบทั่วถึงด้วยอะค่ะ
อ๋ออาจจะมีช่องว่างเพื่อที่จะให้ความร้อนเข้าไป
ค่ะ แล้วก็เผื่อเวลาพองตัวขึ้นมาด้วย
อ๋อนะคะ
จะได้ไม่ไม่ชิดกันค่ะ
ค่ะก็ประมาณนี้ระยะห่างประมาณนี้แต่ว่าอันนี้เราจะพร้อมเข้าตู้อบเลยไหมคะ
ค่ะ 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 ต้องแต้มสีนิดนึงเพื่อความสวยงามค่ะ
เราจะใช้สีอะไรอะคะพี่สุ
นี่เป็นสีผสมอาหารนะคะ จะเป็นสีเหลือง พอแต่เสร็จแล้วก็คือเข้าเตาอบได้เลยค่ะ เข้าเตาอบได้เลยค่ะ
ค่ะ อ่าตอนนี้พร้อมเข้าตู้อบเลยนะคะ
ค่ะ
งั้นเดี๋ยวเราพาเจ้าขนมโมจินี้นะคะ ไปเข้าตู้อบกันอ่า
ค่ะ แล้วก็เตรียมเข้าอบนะคะ ไฟประมาณสองร้อยนะคะ ตอนนี้เราเข้าไปใหม่ไฟก็อาจจะยังไม่ถึง จะอยู่ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบ
การผึ่งลูกขนมโมจิเนี่ยให้ถูกอากาศหลังจากที่มันร้อนแล้วก็ให้มันเย็นนะคะก็เตรียมที่จะจำหน่ายค่ะซึ่งก็อาจจะมีการบรรจุกล่องแบบนี้นะคะซึ่งทางร้านจิรดาเนี่ยก็มีการใช้กล่องแบบนี้ที่จะส่งออกไปจำหน่ายใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
พร้อมที่จะออกไปจำหน่ายแล้วนะคะสำหรับขนมโมจินมสดที่วันนี้เนี่ยเราได้ลงมือทำกันเองเลยนะคะแต่ว่าต้องบอกเลยว่าขนมโมจิของพี่จิรดาเนี่ยเป็นสินค้า
ค่ะ ค่ะ
โอท็อป ที่ได้รับรางวัลสามดาวด้วยนะคะทีนี้ต้องมาถามในส่วนของราคานิดนึงนะคะราคาจำหน่ายกล่องนึงนี่จะมีกี่ลูกนะคะประมาณ
ค่ะ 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 น่าจะสี่สิบกว่าลูกได้
สี่สิบกว่าลูกเราจะจำหน่ายปลีกที่ราคาเท่าไหร่คะ
ค่ะ ราคาขายปลีกนี่สี่สิบค่ะ
สี่สิบบาท
ค่ะ
แบรนด์จิรดาเนี่ยนะจะอยู่ที่สี่สิบบาทแต่ถ้าหากว่าขายส่งแล้วให้
ค่ะ
เอเจนต์เอเจนต์เนี่ยไปติดเองนี่จะ
ค่ะ จะประมาณสามสิบบาท
ขายส่งให้เขาไปสามสิบบาทโอ้โหก็ถือได้ว่าเป็นสินค้าที่
ค่ะ
เป็นอาหารที่ถูกปากใครหลายๆคนสำหรับขนมโมจินะคะเรียกว่าเป็นข้อแนะนำดีๆค่ะที่คุณนะคะก็สามารถที่จะนำไปปรับปรุงแล้วก็ต่อยอดเป็นธุรกิจอาหารขนมเบเกอรี่ของตัวเองได้เหมือนกันวันนี้ขอบคุณพี่สุมากๆนะคะที่ให้คำแนะนำเยี่ยมมากๆเลยขอบคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ ค่ะ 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 ค่ะค่ะ